ไปครับ ผมสิพามาซ่อมลูกยางปีกนกเนาะครับเนาะ ซ่อมลูกยางปีกนกของ mighty-x พี่น้อง กับไอ้ตัวนี้มันนี่ ซ่อมแบบบ้านๆ ครับ บ่มีเครื่องมือหยังดอกครับ เอาแม่แรงขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะนี่ นี่ครับ แตกเสียเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง เอาถอดเลยครับ ถอดเลย เห็นบ่เนาะครับเนาะนี่ นี่เนาะพี่น้องนี่ ลูกยางรองกันกระแทกปีกนกนี่ มันแตกเนาะพี่น้อง แล้วผมก็สิเปลี่ยนคันส่งเนาะ คันส่งคันชักพี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮ็ดง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ ซ่อมแบบบ้านๆ เฮา บ่มีเครื่องมือหยังดอกครับ มีแม่แรงอันเดียว มีแม่แรงอันเดียวนี่เนาะ แม่แรงรถปิกอัพอันเดียว เอาไม้ฮองไว้ให้มันแน่นหนาจักหน่อยพี่น้อง แล้วก็สิเปลี่ยนนี่ สองข้างเลยพี่น้อง สองข้าง ตัวนี้ก็คู่หนึ่งเนาะ ตัวนี้อีกคู่หนึ่งพี่น้อง สองข้าง ปีกนกสองข้าง มันเสียหมดละพี่น้อง เอา มุดน็อตเลย ใส่ระบบเฮา mighty-x พี่น้อง mighty-x mighty-x เนาะ จับเบอร์ 12 พี่น้อง หมุนออกเลยครับนี่ ซ่อมง่ายๆ บ้านๆ พี่น้อง ซ่อมเองเนาะ ทำเองซ่อมเอง เบอร์ 12 เนาะ คลายออกแล้วเอาปากใต้มาหมุนง่าย ปากใต้ ปากใต้ อยู่ไสล่ะ คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ เปลี่ยนลูกยางปีกนกคู่หนึ่ง แล้วก็ไอ้นี่คู่หนึ่งนี่ กันยาง กันกระแทก ถอดน็อตออกก่อนเนาะ สั่งอะไหล่ไปแล้วครับ ซ่อมบ้านๆ ประหยัดงบพี่น้อง ฉีดโซนิกจักหน่อยเนาะครับเนาะ มันสนิม บ่เคยได้ถอดจักเทื่อละครับ 20 กว่าปีแล้วพี่น้อง มันหมดสภาพเนาะ เลยเฮ็ดเองเลยพี่น้อง ซ่อมเอง แต่รถไถยังซ่อมได้เนาะ ตัวนี้ก็ต้องซ่อมได้ เปลี่ยนแบบบ้านๆ พี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ขึ้นแม่แรงตัวเดียวจบ เข้ามาคืนก่อนจักหน่อย สนิม โอ้ย ขี้ดินจับจักปีละ 20 กว่าปีละ 20 กว่าปีพี่น้องเอ้ย ถ้าคันส่งบ่หลุดก็บ่ได้เปลี่ยนเนาะพี่น้อง ไหนๆ ได้ถอด ก็สิถอดให้หมดเลยเนาะ ถอดเปลี่ยนให้หมดยกชุดเลยพี่น้อง ค่าใช้จ่ายบ่แพง ถ้าซ่อมเป็นเนาะพี่น้องเนาะ ผมสั่งมาแล้ว เบ็ดเสร็จ ตัวนี้คู่หนึ่ง เนี่ยพี่น้องนี่ ตัวนี้คู่หนึ่ง ตัวนี้คู่หนึ่ง ผมสั่งไปแล้วประมาณ 600 เนาะ 500 600 500 500 เกือบ 600 บาทพี่น้อง นี่คู่หนึ่ง ตัวนี้คู่หนึ่งเนาะ สั่งไปแล้วเนาะ ประมาณ ถ้าจำบ่ผิดนะพี่น้อง ประมาณนี้แหละ ประมาณ 500 500 นี่ คันชักคันส่งนี่ผมไปเบิ่งแล้วเนาะพี่น้อง 1,800 บ่บวกค่าส่งเนาะพี่น้องเนาะ คันชักคันส่งนี่ ถอดง่ายๆ พี่น้อง คันชักคันส่งผมก็ เนี่ยพี่น้องนี่ ผมถอดแล้วเรียบร้อยเนาะ คันชักคันส่งมันหลุดเนาะพี่น้องนี่ วิธีถอดบ่ยากพี่น้อง ถอดน็อตถอดหยังออก ค้อนตีเลยพี่น้อง ค้อนตีตะปูเฮาก็ได้ ค้อนปอนด์ก็ได้ 3-4 ปอนด์มาถือเลย ต่ำๆ เลยพี่น้อง เด้งออกเลยนี่ นี่เนาะ เนี่ย ผมถอดออกมาแล้วข้างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เนี่ย คันชักคันส่งพี่น้อง เนี่ย ถอดออกมาเรียบร้อยพี่น้องนี่ เสียเนาะ เนี่ย เสียเบิดพี่น้องนี่ เปลี่ยนก็ไหนๆ ได้ถอดเนาะพี่น้อง ไหนๆ ได้ถอดแล้วก็เปลี่ยนมันหมดยกชุดเลยพี่น้องเนาะนี่ ถอดมาเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเองบ้านๆ พี่น้อง เฮ็ดบ่ยาก เนี่ย บ่อนนี้ก็เอาค้อน นี่พี่น้องเด้อวิธีถอดมันนี่ นี่ผมสิบอกนี่ตัวนี้มันหลุดเนาะพี่น้องนี่ เนี่ย ตัวนี้มันหลุด เนี่ย ติดกับตัวเลี้ยวพวงมาลัยเนาะตัวเลี้ยวฝั่งซ้ายเนาะมันหลุดออกพี่น้อง เนี่ยหัวมันซึกหลุดออกกระเทินได้ถอดก็เปลี่ยนใหม่เลยพี่น้อง นี่มันซุบอยู่ลักษณะนี้เด้อพี่น้องนี่ ซุบนี่เนาะ นี่ซุบลักษณะนี่นี่ เนี่ย ซุบลักษณะนี่พี่น้องนี่ ขอนตีเลยพี่น้องนี่นี่นี่ ตีเลยนี่ตีเลยนี่นี่ ตีแห้งเลยพี่น้องนี่นี่ ตีแห้งเลยบ่ต้องย่านมันเจ็บมันกระเด้งออกเลยพี่น้องกระเด้งปุ้งออกเลยแหละนี่ ถอดเองเฮ็ดเองบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะคันสักคันทรง พี่น้อง ซ่อมแบบง่ายๆพี่น้องบ้านๆประหยัดงบประหยัดเงินเนาะ เนี่ย ครบเซตหนึ่งพี่น้องนี่ ครบเซตหนึ่งนี่นี่เทิงคันสักคันทรงของ mighty-x เนาะ พี่น้องนี่ครบเซตหนึ่งของมันนี่ เนี่ยครบเซต นี่เนาะ ครบเซตของมันนี่ เนี่ย ตัวนี้ เบิ้งพี่น้องมันเบิดสภาพเนาะนี่นี่ ซ่อมบ้านๆแบบบ้านๆง่ายๆครับกองหญ้านี่ก็ ที่แรกว่าสิบ่เปลี่ยนเนาะ มันดงดีโอ้กระเทินได้เปลี่ยนแล้วเนาะพี่น้อง ครับผมเปลี่ยนออกเลยกองหญ้าก็เปลี่ยนใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ซุ่มมูนี่พี่น้องนี่มันหลุดออกจากนี่พี่น้องนี่นี่ตัวนี้ นี่มันหลุดโบกนี่เนาะนี่ นี่ ติดกับ คันทรง เลี้ยวข้างซ้ายมือเนาะพี่น้องมันหลุด ก็เลยได้เปลี่ยนใหม่ ผมไปเบิ่งแล้วในเน็ตพี่น้อง 1,800แต่ไปซื้อนำร้านเท่าใดบ่ฮู้เนาะ นี่ประมาณ 1,800พี่น้อง นี่เฮาบ่ได้บวกค่าสร้างค่าหยังเนาะ 1,800พี่น้อง 1,800ตัวนี้ก็ประมาณ คู่หนึ่งเนาะนี่ผมถอดออกแล้วนี่คู่หนึ่งนี่ ผมถอดมาได้ข้างหนึ่งแล้วนี่พี่น้อง ยางกันกระแทกนี่ร่องปีกนก กับไอ้ตัวนี้ผมเอิ้นหยังกับบ่ฮู้เนาะบ่แม่นสร้างเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่บ่แม่นสร้างเนาะ เนี่ยพี่น้อง คู่หนึ่งผมสั่งมาประมาณ500สุดหนึ่งพี่น้อง บอกไปแล้วก็สองคู่เนาะตัวนี้สองตัวนี้สอง500กว่าบาทพี่น้องนี่ ผมสั่งมาแล้วรออะไรเนาะเดี๋ยวถอดตัวนี้รอพี่น้องนี่ ตัวนี้มันเสียเนาะ นี่ฟังนี่นี่ฟังนี่มันเสียนี่อยู่ฝั่งซ้ายเนาะ ของยามันอยู่ฝั่งทางซ้ายมือเนาะพี่น้องนี่ อยู่ฝั่งซ้ายมือบนนี้เนาะพี่น้องนี่ เนี่ยพี่น้องถอดน็อตออกแล้วเรียบร้อยนี่ เนี่ยอยู่เลยลักษณะนี้เนาะพี่น้องนี่ เนี่ยถอดออกแล้วเรียบร้อยพี่น้องตัวนี้มันหลุดเนี่ย เนี่ยบนนี้มันหลุดนี่ เนี่ยพี่น้องมันหลุดเนาะนี่นี่ หลุดโบกออก ถอดออกแล้วเรียบร้อยพี่น้องรออะไรเนาะ บัดนี้ก็สิมาถอดตัวนี้พี่น้อง แล้วก็ลูกยาง ปีกนกตัวนี้กันกระแทกปีกนกตัวนี้ก็แตกแล้วเนาะนี่พี่น้อง เนี่ย แตกแล้วเรียบร้อย เปลี่ยนเลยพี่น้อง ไหนๆ ได้เปลี่ยนเลย ตัวนี้ก็เปลี่ยน เดี๋ยวก็สิเปลี่ยนผ้าเบรกพร้อมเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็ถอดแล้วก็สิเปลี่ยนผ้าเบรกคู่เลยเนาะ ผ้าเบรกคู่หน้า เอา เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวถอดก่อน ถอดประมาณนี้แหละพี่น้อง แบบว่านี่แหละ ถอดบ่ยากพี่น้อง ถอดบ่ยาก เฮ็ดเองเลย เนี่ย เบอร์ 13 เนี่ย น็อตเบอร์ 12 น็อตเบอร์ 12 พี่น้องนี่ ตัวนี้มัน ตัวนี้ก็ 12 คือกันครับผม นี่ ถ้ามีอากอดแกดก็ง่ายเนาะ คือว่าแหละครับ บ้านๆ เฮา บ่มีเครื่องมือเนาะ ครบคือช่างเพิ่น นี่ คอยหมุนไปพี่น้อง โอ้ บ่ได้ถอด รถคันนี้บ่ได้ถอด 20 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย ไปถอดออกก่อนเนาะ ร้อย หลุดแล้วพี่น้อง ออกมาแล้วครับ โอ้ เรียบร้อย นี่เนาะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ ออกมาแล้วครับนี่ นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ สูตรของมันเนาะพี่น้อง นี่ นี่กล่องยา กล่องยานี่ มันก็บ่ได้เสียเด้พี่น้อง แต่ไหนๆ ได้เปลี่ยนแล้วเนาะครับเนาะ จะเปลี่ยนให้หมดเลย นี่ ลูกยางปีกนกพี่น้อง แตกอันหนึ่งเนาะนี่ 20 กว่าปีแล้วพี่น้อง สมควรเปลี่ยน ผมเปลี่ยนคันชักคันส่งเนาะ นี่ก็ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วครับผม อยู่ลักษณะนี้ นี่ ตัวนี้ก็นี่ นี่ ตัวนี้ก็นี่ นี่ นี่ ตัวนี้หายไปไสวะ ตัวนี้คือบ่มีให้ โอ้ แสดงว่าบ่ได้ใส่ให้แล้วนี่พี่น้องเอ้ย แม่นบ่ บ่แม่น เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เรียบร้อยครับผม นี่เนาะ สูตรของมัน รออะไหล่พี่น้อง รออะไหล่ครับผม เดี๋ยวเวลาประกอบเดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ซ่อมแบบง่ายๆ บ้านๆ พี่น้อง นี่ ครับผม นี่ อันนี้เนาะ ผมสิอธิบายให้ฟังอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง ชุดนี้ นี่ชุดของมันนี่ ชุดของมันเนาะพี่น้อง ซ่อมง่ายๆ แบบบ้านๆ ใส่แม่แรงตัวเดียวพี่น้องนี่ แล้วเอาไม้ขึ้นไม้ค้ำไว้เนาะ นี่ บ่อนนี้ก็ บ่อนนี้นี่ ค้อนตีออกเลยพี่น้องนี่ เนี่ยครับ ตีออก เนี่ย ตีออก นี่ก็ตีออกนี่ นี่ก็ตีออกนี่ นี่เนาะ เลี้ยวธรรมดาพี่น้อง บ่ทันพาวเวอร์ เดี๋ยวสิเปลี่ยนใส่พาวเวอร์อยู่พี่น้องนี่ คันส่ง คันเลี้ยว คันชัก คันเลี้ยวเนาะ เนี่ย ชุดของมัน ผมไปเบิ่งในเน็ตแล้วเนาะพี่น้อง เนี่ย ผมไปเบิ่งในเน็ตมานี่ ชุดนี้นี่ เทิงกล่องยา เทิงคันชัก คันส่งนี่ ผมไปเบิ่ง 1,800 เนาะพี่น้อง 1,800 บ่รวมค่าส่ง ค่าส่งก็สิประมาณ 30 บาทเนาะ ประมาณ 1,800 30 40 นี่แหละครับ อันนี้คู่หนึ่งนี่ ลูกยางกันกระแทกปีกนก อันนี้ลูกยาง อันนี้คานมันพี่น้อง เขาเอิ้นหยังผมก็บ่จักเนาะ ตัวนี้เนาะ คู่หนึ่งบวกเบ็ดเสร็จผมสั่งมานี่ ผมสั่งนี่ไปก่อนพี่น้อง ประมาณ 500 400 400 500 นี่แหละ ถ้าจำบ่ผิดเนาะครับเนาะ ประมาณ 400-500 พี่น้อง เฮ็ดบ่ยากครับ ประหยัดงบ นี่พี่น้อง ชุดนี้ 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 ประมาณ 400-500 นี่แหละครับ ผมสั่งไปแล้ว รออะไหล่เนาะ เดี๋ยวตอนมาประกอบ เดี๋ยวสิประกอบให้เบิ่งอีกเนาะ เทื่อนึงเนาะพี่น้อง ถอดออกมาแล้วเรียบร้อย เป็นอันว่าเบ็ดเสร็จพี่น้อง เนี่ยครับ โตโยต้ารุ่นนี้เนาะ โตโยต้า mighty-x นี่พี่น้อง ยังสิเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีก ไหนๆ ได้เฮ็ดเลยพี่น้อง แล้วก็ผมสิเปลี่ยนผ้าเบรก ผ้าเบรกหน้าเนาะ คู่หนึ่งเลยพี่น้อง ไหนๆ ได้ถอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้ถอดแล้วก็สิเปลี่ยนเนาะพี่น้องนี่ เอาออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ลูกยางกันกระแทกปีกนกเนาะ บนปีกนก ลูกยางปีกนกเนาะ เนี่ยพี่น้อง ลูกยางปีกนก อยู่บ่องนี้เนาะ นี่ นี่ ตัวนี้ก็ตีออกได้พี่น้องนี่ มันเป็นบูดจังซี่เนาะนี่ ตีออกอย่างเดียวเลยพี่น้องนี่ ค้อนนำเลย ผมใส่ค้อนตีตะปูนี่แหละพี่น้องนี่ เนาะ แต่ต้องถอดล้อออกก่อนเด้อครับเด้อ ครับ วิธีเปลี่ยน ถอดล้อออกก่อนจะบ่เกะกะ ถอดออก ฝั่งนี้มันหลายเนาะ ฝั่งนั้นมันน้อย ฝั่งนั้นมันบ่ค่อยหลายคือฝั่งนี้เนาะ เพราะฝั่งนี้มันติดพวงมาลัยเนาะ จำเป็นต้องถอดล้อออก บัดนี้ก็สิเปลี่ยนผ้าเบรกครับพี่น้องนี่ ผ้าเบรกก็เหลือบ่หลายปานใด แต่ใช้ได้อีกปี 2 ปีพู้นแหละ แต่ก็สิเปลี่ยนเนาะ สิเปลี่ยนออก เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง ตอนใส่เนาะ รออะไหล่ก่อนพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง